สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ อันนี้ก็อีกเช่นเคย avante ifrit รถตู้คีบ ใช่ มันคือรถตู้คีบ รถตู้คีบคืออะไร รถตู้คีบคือเป็นรถที่เราต้องไปคีบจากตู้มา เหมือนการคีบตุ๊กตานั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีขายตามทั่วไปตามท้องตลาดนะฮะ ก็ ต้องหาคนที่เขาพีมา หรือเป็นคนที่ไปคีบมานั่นเอง นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ของ SK Japan รหัส ไม่มีรหัส ใช่ มันคือรถตู้คีบ มันก็เลยไม่มีรหัส อ้อมี รถตู้คีบทุกตู้นะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้นับหรอกว่ามันมีกี่เซต แต่ว่าเซตหนึ่งก็จะมี4แบบด้วยกัน การติ๊กตามแบบนี้หมายความว่ากล่องนี้เป็นแบบนี้ ถ้าติ๊กตรงนี้ ถึงกล่องมันจะหน้าไม่เหมือนกัน แต่การติ๊กตรงนี้หมายความว่าภายในกล่องจะเป็นสีแบบนี้นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นรหัส 92250 นะครับ ก็ตามนี้ ตอนนี้ออกมามีอะไรบ้างนะฮะ เท่าที่จำได้ก็จะมี Shining Scorpion Red Stinger Thai Decker X Avante Black Kaiser นะฮะ มันมีอีกต้องหลายอันนี่แหละ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้ว หลักๆมาจะมีประมาณนี้นะฮะ ซึ่งภายในกล่องก็เหมือนรถทั่วไป แต่ทำไมถึงเรียกรถตู้คีบก็อย่างที่ผมพูดไปว่ามันต้องไปคีบจากตู้นะฮะ โอเค เราจะมารีวิวดูของข้างในกัน ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ความอนุเคราะห์จาก พี่ท่านหนึ่งนะฮะ เอามาให้รีวิวนะฮะ ฉะนั้นจะไม่มีการประกอบเปิดดูอย่างเดียว โอเค เปิดมา จริงๆ ตัวคู่มือมันควรจะอยู่ด้านล่าง แต่ว่าอันนี้แสดงว่าโดนเช็คของข้างในไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดมาอันดับแรก คู่มือคงไม่ต้องพูดอะไรมาก มันก็จะเหมือนพวกกล่อง Avante ทั่วไปเนี่ยแหละ ติดสติกเกอร์การประกอบพวกเนี้ย ใครอยากดูการประกอบรถแต่ละโครงผมก็ทำ playlist ไว้ที่ Mini 4 Wheel Basic นะฮะ ไปเลือกเอาเอง แน่นอนอันดับแรกชุดเฟือง ชุดเฟืองก็อย่างที่บอกกันว่าชุดเฟืองล้อโตจะเป็น 4.1 ก็คือสีแดงน้ำตาลนะฮะ ล้อ avante เนี่ยสังเกตว่าล้อใหญ่จะเป็นล้อหยดน้ำทุกอันเลยนะ เฉพาะ avante ที่ body ทรงนี้นะ ถ้าเป็น body ทรงอื่นที่เป็น avante นะจากซีรีส์อื่นจะไม่มีล้อหยดน้ำนะฮะต้องเป็น body แบบนี้นะฮะ ชุด part เป็นสีส้มชุดโครง VS เป็นสีเหลืองล้อให้มาคือล้อยางให้มาพูดผิด ยางให้มาเป็นยาง hard นะฮะจำไว้ว่ายาง hard มีทุกสียกเว้นสีดำกับสีเลือดหมูเลือดหมูเป็น maroon แต่เร็วๆนี้ จะมี maroon สีดำซึ่งก็รอติดตามกันต่อไปเป็นของเล่นใหม่ โอเค แต่ก็ ไม่รู้ทำออกมาทำไมสีดำเพราะถ้าทำสีดำมามันก็จะไปสับสนกับ super hard อีกเนาะ โอเคนี่ก็คือหางของ VS เรารู้กันอยู่แล้วส่วนนี้ก็คือสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์ สีทองลายไฟ นะฮะลายนี้คือลายของ avante เลยนะตัวเนี้ย ไม่เชื่อไปดูดิมีทุกอันเลยลายแบบนี้แหละ แต่แค่เปลี่ยนสีหากินง่ายเนาะ เอ๊ รีวิวมีแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรนะฮะชอบถูกใจกดติดตามกันนะฮะสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิกหรือว่า จะ donate ช่องตรง Super Thanks ใต้ตรงกดไลค์กับอะไรด้านล่างเข้าไปจะมี Super Thanks อยู่นะ donate ได้เริ่มกันที่20 บาทมันน่าจะไม่ผิดนะฮะสนับสนุนให้ช่องกันอยู่ไปนานๆนะฮะและที่สำคัญคือเราขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะฮะเข้าไปเลือกชมเลือกช็อปเลือกดูได้มีทั้งเพจและ Shopee ใครมี coin อยากจะใช้ coin ก็ไปที่ Shopee ใครมีเพจเข้าไปทักเพจทักแชทในเพจบอกว่าเนี่ยผมมาจากช่อง White Cat ผมตามมาจากช่อง White Cat เลยนะพี่อะไรเงี้ยถ้าเขาโอเคเขาให้ส่วนลดอีก 15% ด้วยเนอะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ